สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 12 พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยังไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตอนนี้เนี่ยมีข่าวดีจากทางกระทรวงการคลังนั่นก็คือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และอาจจะไม่ทราบว่าตัวเองเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใหม่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร เนื่องจากว่าในตอนแรกเนี่ยทางกระทรวงการคลังเขามองว่าเรามีชื่อเป็นสมาชิกในทะเบียนเกษตรกรในฐานะผู้ช่วยเกษตรกรนะคะ แต่ล่าสุดทางกระทรวงการคลังมีการประมวลผลใหม่ ซึ่งจากเดิมเนี่ยเขามองว่าเราเป็นแค่ผู้ช่วยไม่ได้เป็นเกษตรกร ก็เลยมีที่ดินได้แค่ 1-2 ไร่ นั่นก็คือ 1 ไร่สำหรับคนโสด และ 2 ไร่สำหรับคนที่ลงทะเบียนแบบมีครอบครัวนะคะ แต่ว่าล่าสุดเขาได้ปรับเรียบร้อยแล้ว ให้คนที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเกษตรกรแต่ว่าเป็นผู้ช่วยตรงนี้เขาปรับให้เป็นเกษตรกรจริงๆ ก็เลยมีที่ดินได้สูงสุดคือ 20 ไร่ นั่นก็คือ 10 ไร่สำหรับคนที่ลงแบบโสด และ 20 ไร่สำหรับคนที่ลงแบบมีครอบครัวนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีผู้ที่ไม่ผ่านสิทธิ์ในเรื่องที่ดินเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ 400,000 คนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะมีการประกาศผลใหม่มาแล้ว ตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคม แต่ทีนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบ ก็เลยยังไม่ได้เข้าไปตรวจสอบผลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยใครที่ลงทะเบียนเกษตรกรไว้แต่ไม่ผ่านเกณฑ์ในรอบแรก ก็ขอให้เข้าไปตรวจสอบผลได้ที่ www.welfare.mof.go.th นะคะว่าเราผ่านเข้าร่วมโครงการไหม เนื่องจากว่าถ้าหากว่าใครที่มีชื่อผ่านเข้าร่วมโครงการตรงนี้จะต้องรีบไปดำเนินการยืนยันตัวตนวันสุดท้ายวันที่ 14 พฤษภาคม ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและใช้สิทธิ์ให้ทันในเดือนนี้นั่นก็คือจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่มีเวลา แต่เราผ่านเข้าร่วมโครงการแล้วตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าเราก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ช้าลงไปนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรายืนยันตัวตนภายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เราจะได้รับเงินทั้งหมด 600 บาทสำหรับรูดซื้อสินค้านะคะ นั่นก็คือของเดือนเมษายน 300 แล้วก็เดือนพฤษภาคม 300 รวมเป็น 600 ก็คือทางกระทรวงการคลังเขาย้อนหลังให้เรานั่นเองนะคะ แต่ตรงนี้เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องยืนยันตัวตนให้สำเร็จภายในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ถึงจะเริ่มใช้สิทธิ์วงเงิน 600 บาทได้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ตรงนี้ต้องรีบนำมาแจ้งเพราะว่ามีหลายๆคนที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เรียบร้อยแล้วส่วนคนที่ผ่านสิทธิ์ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วยังไม่ได้ยืนยันตัวตนถามว่าตอนนี้ยังยืนยันตัวตนได้ไหม ยังสามารถยืนยันตัวตนได้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยวงเงินในการรูดซื้อสินค้าทางกระทรวงการคลังเขาก็จะทบให้ แต่ในส่วนของค่ารถค่าเดินทางตรงนี้เขาไม่ทบให้นะคะ ร่วมโครงการเดือนไหนก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เฉพาะของเดือนนั้น ส่วนคนที่ยังไม่ผ่านมาตั้งแต่แรกแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไว้ แต่อาจจะไม่ใช่เป็นครอบครัวเกษตรกรตรงนี้นะคะ ถ้าหากเข้าไปตรวจสอบแล้วยังไม่ผ่านยังไม่ใช่ว่าหมดหวังนะคะ ยังสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 12 มิถุนายน ซึ่งเขาก็จะมีการประกาศผลคนที่ไม่ผ่านแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไว้ ถ้าหากว่าผ่านก็สามารถเริ่มเข้าร่วมโครงการได้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านแล้วก็ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ตรงนี้ก็คงจะต้องรอรอบหน้าเลยที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ในเช้าวันนี้ก็นำมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไว้แต่ยังไม่ผ่านเข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรจะได้รีบเข้าไปเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ทางประกันสังคมฝากช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกันตนโดยเฉพาะมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมได้มีการแจ้งให้กลุ่มนี้ไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีเลยนะคะ โดยสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 ณ สถานพยาบาลตามสิทธิ์ของผู้ประกันตนนะคะ ก็คือเรามีสิทธิ์ประกันตนอยู่ที่โรงพยาบาลไหนก็ไปใช้สิทธิ์ที่นั่นนะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าเป็นแล้วก็อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรีบไปฉีดวัคซีนโดยเฉพาะผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่อายุ 50 ปีขึ้นไปฉีดได้ฟรีเลยนะคะ และสำหรับในเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ